การที่นายทักษิณชินวัตร ได้ประกาศว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป พรรคเพื่อไทย จะกวาด จำนวนสสได้มากกว่า200คนนั้นเนี่ย ถ้านำมาเปรียบเทียบกับผล ของการเลือกตั้ง นายกอบจ.อุดรธานีที่ผ่านมา น่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่า ผลการเลือกตั้ง ของจังหวัดอุดรธานีในการเลือกตั้งนายกอบจ.แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะก็ตาม แต่ว่าการพัฒนาทางด้านคะแนน ถ้าเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งนายกอบจ.เมื่อปี 63 พรรคเพื่อไทยมีคะแนนเพิ่มแค่ 1,500 คะแนน ในขณะที่พรรคประชาชน มีฐานคะแนนเพิ่มขึ้น 80,000 คะแนน ซึ่งถือว่าต่างกันมาก แม้ว่า ผลการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยจะชนะก็ตาม แต่ว่า ในการพัฒนาเรื่องคะแนนเสียงฐานเสียงก็ถือว่า พรรคประชาชนประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่จะเอา โมเดลการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีมาเทียบเคียงว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า จะทำให้พรรคเพื่อไทย ได้ เกิน200ที่นั่งเนี่ย ผมคิดว่าไม่สามารถจะ เปรียบเทียบกันได้ ด้วยเหตุผลก็คือ 1 การเลือกตั้ง ระดับชาติเป็นการเลือกตั้งทั่วไป แล้วก็มีพรรคการเมืองส่งสมัครรับเลือกตั้งกันเยอะทุกพรรค และก็มีการแข่งขันกันสูง เมื่อเปรียบเทียบกับการเมืองท้องถิ่นครั้งนี้เนี่ยมันสู้กันสองพรรค คือพรรคเพื่อไทยกับพรรค ประชาชน 2 การเลือกตั้งระดับชาติเป็นการแข่งขันกันชูแคมเปญการหาเสียง ชูจุดยืนทางการเมืองโชว์นโยบาย โดยมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเดิมพัน สามารถสร้างกระแสได้ทั้งประเทศซึ่งต่างกันกับการเลือกท้องถิ่น ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะเขตเฉพาะพื้นที่ เฉพาะจังหวัดเท่านั้นครับ 3 การเลือกตั้งระดับชาติ มีการเลือกตั้งล่วงหน้า มีการเลือกตั้งนอกเขต ซึ่ง การเลือกตั้งท้องถิ่นไม่มี และก็ฐานเสียงของพรรคประชาชนก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนที่กำลังเรียนหนังสือเป็นคนที่กำลังทำงานอยู่นอกเขตพื้นที่ เมื่อไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีการเลือกตั้งนอกเขต จะเดินทางกลับมาเลือกตั้งนายกอบจ.หรือท้องถิ่นในจังหวัด เป็นไปได้ยาก ซึ่งทำให้พรรคประชาชนเสียเปรียบครับ 4 ครับ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล กุมอำนาจรัฐ แน่นอนที่สุดแหละการเลือกตั้ง ทุกระดับ รัฐบาลจะได้เปรียบเพราะรัฐบาลสามารถจะใช้กลไกอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์ในการสร้างคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครของฝ่ายรัฐบาลได้ ครั้งนี้ก็แข่งกันสองพรรคก็คือเพื่อไทยรัฐบาลกับประชาชนฝ่ายค้าน กลไกรัฐก็เอื้อประโยชน์ให้กับผู้สมัครของพรรค เพื่อไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้ 5 ครับ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรค แกนนำรัฐบาลอยู่ฝ่ายรัฐบาล มีกลุ่มทุนสนับสนุนนี้เยอะแยะไม่ต้องห่วง สามารถระดมทุน มาหาเสียงได้ มีเจ้าภาพแย่งกันที่จะออกเงินว่าอย่างนั้นเถอะ ในขณะที่พรรคประชาชนเป็นพรรคฝ่ายค้านการใช้เงินก็อัตคัด ใช้เงินของตัวเอง การหาเสียงก็จะฝืดเคือง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งการทำการเมืองต้องมีการใช้เงินใช้ทุนครับ เพราะถ้าจะวัดศักยภาพ ผลการเลือกตั้ง นายกอบจ.อุดรธานีไปเทียบเคียงกับจำนวนสส200ที่นั่งที่คุณทักษิณประกาศไว้เนี่ย ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ ถ้าจะดูว่าพรรคเพื่อไทยจะได้200ที่นั่งจริงหรือไม่ ก็รอดูการเลือกตั้งระดับชาติในปี 2570 ซึ่ง เงื่อนไขและบริบทจะแตกต่างกับการเลือกตั้งท้องถิ่นมาก และวันนั้นก็จะรู้ว่า สิ่งที่คุณทักษิณพูด ที่คุยเอาไว้ว่าจะได้200ที่นั่งเนี่ยทำได้จริงหรือไม่ครับ